ไม่เคยนึกถึงความรู้สึกแบบนี้ ไม่เคยมีคนตัวเล็กๆให้กอด ไม่เคยนึกว่าเราจะเลี้ยงใครรอด แล้วเราก็ทำได้จริงๆถ้าพอเห็นพ่อคงจะแอบไปคำที่เคยทำอะไรเอาไว้ทุกสิ่ง ที่พ่อเคยว่าเรามันจุนจริงๆก็เจอเขาแล้วเต็มเป่า ก็เลยได้รู้ว่าทำไม พ่อต้องทำโอที ตื่นเช้าเช้าเลิกสูบบุหรี่ ทำอย่างนี้เพราะใคร ก็เลยได้รู้ที่ทำมากมายพอเอาเรี่ยวแรงจากไหน ก็เลยได้รู้ ว่าเพราะอะไร พ่อถึงชอบกอดเรา เจ้าตัวเล็กเขาคือเราในวันนั้น ที่วันวันก็ได้แค่จุนแค่สน ไม่เข้าใจถ้าพอจะว่าจะบ่น ก็เบื่อก็เซ็งพอทุกที นัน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  แต่สักวัน